ใหม่ Isuzu D-Max 2.2 Ddi Max Force แรงขึ้น ประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น The Force of Future ใหม่ Isuzu D-Max 2.2 Ddi Max Force พลังใหม่กำหนดโลก
สวัสดีท่านผู้ชมค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่แนวหน้าออนไลน์ในช่วงของแนวหน้าข่าวเที่ยงอัญชลีไพรีรักษ์ค่ะ
ปรเมษฐ์ภู่โตครับ
เราเจอกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์แล้ววันนี้วันศุกร์แล้ว
ครับ
เราเพิ่งรายงานตัววันจันทร์เผลอแป๊บเดียวก็วันศุกร์ค่ะ
แป๊บเดียวเลยนะ แป๊บเดียวเราจะ800,000แล้วอ่ะ
ใช่ค่ะ 10 โมงเช้าเจอกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์กับพี่ก้องปรเมศโชว์นะคะ ถัดมาจันทร์กับศุกร์กับมาริกาโชว์และถ้าเป็นวันอังคารพุธพฤหัสบุรดมโชว์
อืม
นะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นเที่ยง พอเที่ยงเสร็จปุ๊บพี่ปูชูรสมาละ พี่ปูซึ่งก็ด่ากับมาลีทุกวัน วันนี้มีคนช่วยพี่ปูละ
มีคนช่วยด่าแล้ว
ปนัดดาวงผู้ดี
<laughs> ดรบูมดรบูม
<laughs> ปนัด
เออ
ดามาช่วยพี่ปูอีกแรงหนึ่ง แล้วหลังจากนั้นก็เรื่องความมั่นคงก็ต้องพี่เป๊ปซี่ล่ะค่ะ เสร็จแล้วก็เป็นพี่บุญยอดกับพี่ปูอีกครั้งหนึ่งแล้วเราก็ปิดบ้าน เราจะอยู่กันอย่างนี้จันทร์ถึงศุกร์นะคะ ปีใหม่ทุกปี หรือวันหยุดยาวทุกปีสงกรานต์ปีใหม่ทุกปี เราก็อยู่กับท่านผู้ชมนะคะ เราไม่ได้หายไปไหน ปีนี้ปีใหม่ปีนี้เราจะอยู่กับท่านผู้ชมจนถึงวันปีใหม่เลยนะคะ คือเราจะมีเรื่องราวต่างๆ ทิ้งไว้ให้ท่านผู้ชม แล้วก็ปีใหม่ปีที่แล้วเนี่ยเราไม่ได้ขายของเลย แต่ว่าปีใหม่ปีนี้เราจะขึ้นแถบท่านผู้ชมก็สามารถที่จะสั่งซื้อสินค้าของเราได้ แล้ววันที่เราก็จะส่งสินค้าให้กับ บริษัทต่างๆ วันที่ 5 เปิดทำการเขาก็จะรีบส่งให้ท่านผู้ชมเลย
ครับ
นะคะ อันนี้เราก็จัดการเตรียมการทุกอย่างเรียบร้อยแล้วไม่ว่าจะเป็นส้มมะน้ำส้มมะปี๊ดนะคะ ขวดละ 350 บาทนะ ความจุ 710 ml ซึ่งเข้มข้นมากเป็นน้ำส้มมะปี๊ดจากจันทบุรี อันนี้ วิสาหกิจแนวหน้าเพื่อสังคม เป็นการช่วยชาวบ้าน แล้วพอเรายิ่งขายดีมากเท่าไหร่ ชาวสวนมะปี๊ดก็ขายได้มากเท่านั้น และเราก็เอาน้ำผึ้งธรรมชาติ 100% เอามาผสมกัน ไม่มีชูการ์เลย ไม่มีสารกันบูด เราจึงต้องใช้ขวดแก้ว ซึ่งส่งไปมีแตกไหมมีแตกแล้วเราก็เคลมให้เยียวยาให้ถ้าเราใช้ขวดพลาสติกเราต้องใส่สารกันบูด
อ๋อ
ขวดแก้วไม่ใส่สารกันบูดแต่ว่าถ้าท่านผู้ชมซื้อไปนะอัตราส่วน1:3แป๊บเดียวมันอร่อยมากเดี๋ยวหมดแป๊บเดียวเพราะว่าขายดีมากตอนนี้
หมดเลยอ่า ครับ
คนรู้งี้เนี่ยตอนนี้โปรปีใหม่ไอ้โปรวันแม่โปรวันแม่เนี่ยคนซื้อกันเพียบเลยซื้อกันไปสะสมมาไว้นะคะโปรวันแม่สำหรับน้ำส้มมะปี๊ดชื่นใจเนี่ยนะคะยี่ห้อรินใจรินใจนะคะ4ขวดปกติ 1,400 บาทลดเหลือเพียง 1,212 บาทค่ะพร้อมส่งนะคะเหมือนกันโฟมล้างมือของเรานะคะเราเคลมได้เลยว่าโฟมล้างมือของเรานั้น anti-bacteria เพราะฉะนั้นโฟมล้างมือของเราเนี่ยตอนนี้ขายดีมากเรามี refill ด้วยเราใช้พลาสติกอย่างดีมันจะเป็นทรงเพชรนะคะดังนั้นมันจะเป็นกลมๆบรรจุได้ 250 ml โฟมล้างมือของเรา 8 ขวดบวกกับ refill อีก 8 ถุงนะคะโฟมล้างมือ 8 ขวดบวก refill 8 ถุงในราคา 1,212 บาทเอาไว้ใช้เถอะค่ะดีมากแล้วก็น้ำยาขจัดคราบอเนกประสงค์ของเรา 6 ขวด 1,212 บาททุกอย่างราคา 1,212 บาทสำหรับโปรวันแม่นะคะ 12 12นะจำง่ายๆเลยสั่งซื้อได้ที่ไหน LINE แอดแนวหน้าช็อปค่ะและถัดมาก็คือลองนาของเรานะคะลองนาของเราเนี่ยมีทั้งแชมพูแล้วก็สบู่ถ้าแชมพูนะก็จะเป็นแชมพูมะกรูดกับแชมพูอัญชันอัญชันเนี่ยผสมน้ำมะรุมน้ำมันมะรุมด้วยแชมพูของเราแชมพูมะกรูดนะคะกับอัญชันมี2อันแชมพูนะส่วนยา สบู่เรามีสบู่ขิงผสมกับ น้ำผึ้งชันโรงกับสบู่ขมิ้นชันผสมน้ำผึ้งชันโรงนะคะ ขวดละ200 บาทลองนาถ้าซื้อ5แถม1ขวดราคา 1,000 บาทส่งฟรีค่ะสินค้าเราเนี่ยนะคะเป็นสินค้าที่คือมีคนถามว่าทำไมเราขวดเล็กเพราะว่าเราไม่ใส่สารกันบูดไม่แต่งสีไม่แต่งกลิ่นคือธรรมชาติมากก็คือว่าถ้ามะกรูดเนี่ยเราก็ผ่ามะกรูดออกมาแล้วก็เข้าเครื่องบีบคั้นมะกรูดออกมาแล้วก็ใส่น้ำยาที่เป็นฟองจบ
อ่าสารเติมฟอง
เลย อัญชันก็เอาดอกอัญชันมาแล้วก็ต้มแล้วก็แบบใส่กับ น้ำมะรุมอ่ะน้ำมันมะรุมเนี่ยแหละค่ะแล้วก็เอามาเป็นแชมพูส่วนขมิ้นชันเนี่ยเราปลูกในโคกหนองนาโมเดล
ครับ
ขมิ้นชันทำอาหารก็ได้ทำยาก็ได้เราเอามาทำยาสระผมเขาบอกว่าเอ้ยมันทำสบู่เพราะว่ามันดีต่อคนที่เป็นผิวผดผื่นคันแล้วก็ขิงเหมือนกันคือพี่ปูเนี่ยแกบอกว่าตอนเด็กๆเนี่ยแกผิวแกจะเป็นแบบผื่นเยอะ
อืม
แม่ก็ซื้อสบู่ขิงเป็นก้อน
อ่าอ่าอ่า
มาให้แกใช้แกเพิ่งได้เห็นสบู่ขิงที่เป็นเหลวเนี่ยแกซื้อไว้ใช้นะ เราก็จะมีอันนี้นะคะโปรวันแม่นะคะลองนาซื้อ5แถม1ราคา 1,000 บาทส่งฟรีค่ะนะคะ สินค้าแถมยาสระผมอัญชันหรือสบู่ขิงจำกัด50ชุด50ชุด 1,000 บาท50ชุดใช่ไหม50ชุดนะคะ LINE แอดแนวหน้าช็อปค่ะและนี่คือยาปลูกผมคุณสนธิยานชื่อไทยในธรรมซึโยอิซึโยอิเนี่ยเราไปเจออาจารย์อุละคนที่ทำจากสมุนไพรแท้ๆอาจารย์อุเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องเส้นผมแกก็เป็นแบบโรงงานทำพวกผลิตภัณฑ์ cosmetic แกเลยให้เภสัชของแกว่าเรามีอะไรไหมที่จะช่วยเราถ้าแบบรูขุมขนเรายังไม่ปิดน่ะ มีอะไรที่จะไปช่วยแก้ไขปัญหาไหมเขาก็ทำอันนี้ออกมาบอกเขาไม่อยากใช้ได้สารเคมีก็เลยออกมาเป็นซิโยอิอันนี้ขวดหนึ่ง70 ml ราคา490 บาทใช้เถอะเราใช้เลยเราใช้ทุกคืนเราฉีดทุกคืนเลยไม่เหนียวด้วยนะแล้วไม่เปื้อนหมอนด้วยนะ
อ่าใช่
บางคนนึกว่าแบบ
ฉีดแล้วก็นอนเออฉีดอาบน้ำเสร็จตอนกลางคืนฉีด่แล้วก็นอน
ฉีดแล้วนอนเลยใช มันซึมเข้าไปแล้วผมขึ้นเร็วมากเดือน2เดือนผมขึ้นแล้วค่ะ490 บาทอันนี้เป็นโปรของคุณมาริกาซึ่งตอนนี้ก็กำลังขยับเขยื้อนเคลื่อนร่างไปที่Workpoint ฉันว่าแกอยู่ Workpoint เถอะฉันเห็นแกไปทุกวัน
<laughs> ไปบ่อยมากเลยนะ
<laughs> Workpoint ไปทุกวันก็อันนี้ของคุณแม่มาริกานะคะเซรั่ม1ขวดครีมคอลลาเจน1กระปุก Sleeping Mask 1ครีมกันแดด1ครีมทารักแร้1ทั้งหมดเลยเนี่ยราคา 3,829 คุณมาริกาลดให้เหลือเพียง 2,770 เป็นโปรเซตนี้เลยนะคะเซตนี้เลยแต่แนะนำเลยว่าครีม Sleeping Mask อันนี้ดีมากทาก่อนนอนนะคะขวดสีเขียวครีมสีเขียวแต่ทาแล้วสีขาวซึ่งก็งงกันนะงงกัน
อืม
ทาก่อนนอนนะดีดีทาแล้วตื่นเช้ามาหน้านี้จะนิ่มนวลมาก
ทา แล้วก็ปล่อยไว้อย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ไม่ต้องล้างไม่ต้องล้างเลยมันจะซึมเข้าสู่ใบหน้าเลยนะคะแล้วก็เช้าตื่นมานั้นเช้าตื่นมาจะเห็นเลยอ่ะคือ
อ๋อ อ่า
ปกติเวลาคนตื่นเช้าอ่ะพี่กองตื่นเช้ามาเฮ้ยโหหน้าเรา อันนี้เนี่ยนะคะคือหน้าโทรมๆเนี่ยไม่โทรมเลย
อ่าอ่า
พี่ คือเวลาเขาทำอะไรเขาต้องมาให้กวนมาให้พี่ทดลองใช้ก่อน
เป็นอย.ก่อนผ่านไหม
พี่ใช่ ตื่นมาเฮ้ย หน้าเราทำไมตื่นมาแล้วดีวะ
<laughs> เออ
หรือว่าเรานอนเยอะวะแล้วก็ทาประมาณเดือนเนี่ยก่อนที่จะออกอะนะเฮ้ยมันดีเว้ยมันนุ่มเนียนมันนุ่มมากอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เราชอบมากเราชอบมากเราแจกเด็กๆเลยอะเราบอกเอ้ยเอาไปทาแล้วจะรู้เลยตื่นเช้ามาแล้วดีอันนี้ถ้าซื้อกระปุกเดียวนะ790กระปุกเดียว790ส่วนทางด้านโกโก้ตอนนี้ขายดีชิบเป๋งผลิตไม่ทันมันเป็นโกโก้คุมหิวคือการสะกดจิต <laughs> กินโกโก้แล้วก็อิ่มกินโกโก้แล้วอิ่มกินไปเหอะแล้วอิ่ม เจ้าของมันบอกมันตื่นตีสองอ่ะยังทำงานเสร็จตีสอง
อ่า
Live เสร็จตีสองหิวผัวบอกไม่ได้นะ มาริกานี่ผอมไปเยอะมากผอมไปเกือบ5 โลได้แล้วมะผอมเลยอ่ะแต่เรายังไม่ผอมนะแต่เราแบบเราเริ่มกลับไปเดินแล้วเราเริ่มกลับไปออกกำลังกายแล้วเราก็เริ่มแบบ fit and firm แล้วนะคะทีนี้อันนี้โกโก้กล่องละ490 บาทมี10ซองนะจ๊ะสะกดจิตกินและหิวกินและอิ่มอิ่มอิ่มสะกดจิตไป ส่วนอันนี้มาใหม่เมื่อเช้าก็บังคับให้กินเป็นเจลลี่วิตามินซีมอลลี่ซีบวก มอลลี่ซีบวกคือมาริกาตอนนี้เขาประสบความสำเร็จมากคือยี่ห้อมาริกากับมอลลี่ของเขาว่าเอ็มของเขาเนี่ย
อืม
ติดตลาดแล้ว ชื่อเขาเองมาริกามอลลี่สาวจากพะเยา ติดตลาดยิ่งกว่าธรรมนัสนะ
<laughs>
มาจากกว้านพะเยาเหมือนกันเว้ย
เออ
อันนี้ฉีกแล้วกินเลยนะคะมันซีเยอะมากเลยซีจากผลไม้เยอะมากเลยคือตอนแรกอ่ะเขาจะทำชงเขาขี้เกียจชงเขาเป็นคนที่ขี้เกียจลุกขึ้นไม่ทำอะไรทั้งสิ้นเขาจะนั่งอยู่หน้าโทรศัพท์แล้วก็แบบปุ๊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 บเขาฉีกแล้วกินเลย
อ๋อมันเป็นแบบสำเร็จรูปมาเลยเหลวๆ
เยลลี่
เยลลี่
เยลลี่เดี๋ยวพี่ตัดให้ดูเมื่อกี้เขาก็บอกว่าพี่แบบ พี่ลองกินดูที่ไอ้เราเนี่ยก็ซื้ออาหารมาแล้วมากินแล้วอะนะแล้วก็พี่ทานอาหารอยู่พี่ต้องกินพี่ต้องกิน นี่ไง
อ๋อฮะ
นี่ไง
อ๋อเป็นมันเหมือนเจลลี่เหมือนวุ้นอะไรอย่างเงี้ยนะ
เป็นเยลลี่
เออเข้าท่าดี
เป็นซี เป็นการเติมวิตามินซีในร่างกายอร่อยอร่อยอร่อยดี อันนี้ก็กล่องเท่าไหร่วะ กล่องเท่าไหร่ไอ้หนู อ๋อ490 5 แถม 1นั่นในกล่องมีกี่ซอง อร่อยเว้ย เอ้ยอร่อยคิวลองกินดูดิหายเมาเลย ไม่จริง แก้แห้งได้ จริง ดี อ่ะซื้อกันหน่อยนะมีอะไรก็ซื้อกันชิลนะชุดละ 2,000 ซื้อชิลเหอะคุ้มมาก มีครีมมีเซรั่มมีกันแดด 2,000 บาทถูกที่สุดแล้วเธอ ปกติของเขาแพงมาก เอาละนะ อ้าวเฮ้ยอร่อยดีว่ะ คิวลองไปกินไหมอร่อย มิมี่ไปหยิบที่กล่องข้างๆโต๊ะฉันอะแจกไปคนละกล่องเลยเฮ้ยอร่อยอร่อย มันไฮซีมาก490 บาทเป็นการเติมวิตามินซีวิตามินซีสำคัญนะเธอ อะไร อะไรจ๊ะ อ๋อวันนี้มีโปรซื้อโยอิซื้อโยอิเหรอ โปรวันแม่ซื้อโยอิ ซื้อ4 ขวด 1,090 บาทแถมเจลล้างหน้ารางจืดรางจืดเขาไม่ได้กินแก้เมาเหรอวะ <laughs> เป็นเจลล้างหน้าได้ด้วยเหรอแถมเจลล้างหน้า1 หลอดฟรีเจลล้างหน้าลดสิวทำความสะอาดล้ำลึก
อืม
ไม่ก่อให้เกิดสิวอุดตัน ทำให้หน้าชุ่มชื้น มาจากเถารางจืดนะจ๊ะคืออาจารย์อู้เนี่ยแกจะเอาผลิตภัณฑ์ธรรมชาติอะมาทำแบบเป็น
ล้างจืดมันจะมีสรรพคุณทางยาพวกถอนพิษอะไรพวกเนี้ยล้าง่สารพิษ
ใช ใช่ใช่ใช่ พี่ไปหาหมอปูจริยาหมอเดียวกับพี่ดี้อ่ะกับพี่บุญยอดเนี่ยแกก็ให้พี่กินรางจืดนะ เธอรู้ไหมกินรางจืดไปแล้วเนี่ยเธอดื่มไวน์แก้วแรกเนี่ยเธอบ้วนทิ้งได้เลยอ่ะ
ไม่มีรสชาติเลย มันจืด
พี่เลยเลิกกิน ถามว่าไวน์เหรือเปล่าเลิกกินหลังเจิด <laughs> อะไรเนี่ยแหละอ้าวมาดูข่าว แบบวันนั้นเห็นข่าวสยามรัฐแบบไม่พิมพ์แล้วว่าสะเทือนใจเนาะ
เออ
เราโตมากับสยามรัฐอะเนาะ
อ่านตั้งแต่เป็นนักเรียนเลยนะ
ใช่
เอออ่านตั้งแต่เป็นนักเรียนเลยใช่
หม่อมคึกฤทธิ์มันตั้งแต่เด็กๆเนาะเห็นแล้วแบบว่าตายแล้ว
สายสนครู แล้วก็ความเป็นอนิจจังนะครับ
เนาะเนาะเนาะ
อนิจจัง
เอาละเดี๋ยวฉันก็จะต้องเปิดก่อนนะหน้าจอฉันจะเปิดยากยากท่านผู้ชมเป็นยังไงกันบ้างวันนี้ เราใกล้จะ800,000แล้วนะ วันนี้วันศุกร์นะ วันนี้วันเกิดลุงป้อมด้วยฉันว่าบ่ายสองนี่ฉันจะไปมั่วกินเนื้อบ้านแกว่ะ ใช่เพราะว่าอะไรรู้ไหมบ้านนี้เป็นบ้านที่ย่างเนื้ออร่อยมากทหารไง
เออ เออ
ทหารเนี่ยคือเวลาวันเกิดแกเนี่ยข้างหน้าจะเหมือนงานกาชาด
มีซุ้มซุ้มซุ้มเงี้ยเหรอเออ
อาจจะมีซิมเซ้งอีเนื้อย่างก๋วยเตี๋ยวที่แม่บ้านเขาทำเองเลยนะทหารทำอ่ะ ส้มตำลาบน้ำตก แล้วก็อาหารต่างๆนานาก็จะเป็นแบบทหารทำมั่งแม่บ้านผู้หญิงทำมั่งแต่เด็ดดวงที่สุดคือเนื้อย่างเขาก็จะเอาถ่านเนี่ยแล้วเอาใบตองวางแล้วเขาก็ย่างเนื้อแบบโอ้โหเขาจะเผาถ่านกันเลยนะเผาถ่านจนแบบถ่านมันร้อนจนตะแกรงมันร้อนเต็มที่แล้วเขาก็จะแกะเนื้อแล้วไม่ใช่เนื้อแบบ
อืม อืม
ดีเดย์อะไรเลยนะเนื้อไทยนี่แหละเนื้อโคขุนเนี่ยโพนยางค้ำเนี่ยแหละ
อืม
เขาก็เอาไปหมักเอาไว้ก่อนแล้วเขาก็ย่างจีลงไป แล้วเขาก็กลับชีลงไปมันก็ดังชีแล้วเสร็จแล้วก็ขึ้นมาแล้วเขาก็จะหั่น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 แล้วก็จะวางใส่ในถาดแล้วพวกเราก็จะไปตักใส่กระทงมากินฉันได้ยืนจิ้มเลย ยืมจิ้มตรงนั้นเลยเธออร่อยมาก เนี่ยเมื่อกี้นั่งคิดเอ๊ะ เดี๋ยวกูเสร็จบ่ายสองไปมั่วกินเนื้อลุงไม่ได้เปล่าเว้ย <laughs> เราคนมันเยอะมันจะไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นใครอะ
เออ
ฉันก็ว่าจะไปนะอ้าวตอนนี้เรา 780,000 แล้วนะดูซิว่าเท่าไหร่ละ เรา 780,000 แล้วนะจ๊ะอ่ะดูตัวเลขเลยเราเท่าไหร่แล้ว
โอ้
โอ้โห 781,393 นะจ๊ะ
เหลืออีก18,000
เหลือ 18,000เหลือ 18,000นะจ๊ะ 18,000เหลืออีก18,000
อ่าประมาณ 18,000 เศษ
1 ล้านเร็วๆนี้ขอบคุณมากค่ะ ครึ่งชั่วโมงแล้วยังไม่เข้าข่าวเลยยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยอีรายการนั้นมันล้ำฉันมา <laughs> ฮะเธอไปดูช่องอื่นก็ได้นะรายการนั้นล้ำมา คือเราต้องขายของก่อนนะคุณสุจริตเป็นที่ตั้งอะนะคุณขา ปีนี้ถึงล้านแน่นอนใช่ค่ะเอาละ เราก็มารวมกันแล้วนะคะ 9,700 แล้วนะ อีกนิดนึง400แล้ว98นะอีกคน99แล้ว ใช่ต้องแช่ตู้เย็น ต้องแช่ตู้เย็นแล้วสักพักหนึ่งมากินอร่อ้ย
อ่า 400แล ว
ขอบคุณมากขอบคุณมากไหลเข้ามาเรื่อยๆไหลเข้ามาเรื่อยๆนะจ๊ะผู้กล้าแนวหน้าทั้งหลายนะเราจะ800,000แล้วนะจ๊ะพอ800,000เดี๋ยวเรา800,000เสร็จปุ๊บเราก็900,000เราก็1,000,000นะจ๊ะก็เหลืออีก200,000เท่านั้นเอง เราต้องขายของก่อนค่ะเพราะว่าถ้าเราไม่ขายของเนี่ยเราก็จะไม่มีตังค์ทำงานแต่ถ้าเราไม่มีตังค์ทำงานเราก็ต้องสวัสดีปีใหม่กันละค่ะ
อาจจะสวัสดีก่อนปีใหม่
ใช่ ถูกต้องนะคะเอาละ วันนี้กองทัพบกจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะคะเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาซึ่ง ท่านทำอะไรไว้เยอะมากเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือเด็กรุ่นใหม่เนี่ยคือการจัดงานแบบนี้ก็เป็นงานทางการนะพี่ก้องนะซึ่งก็จะเป็นรัฐบาลกองทัพหน่วยงานราชการและภาคเอกชนก็จะจัดงานแต่ปีนี้เนี่ยความยิ่งใหญ่ของวันที่ 12 สิงหามากกว่าวันที่ 12 สิงหาคือทำให้คนในปัจจุบันนี้ คนในอดีตเนี่ยจดจำได้
<laughs> ครับ
คนรุ่นกลางๆอาจจะลางเลือนคนปัจจุบันนี้ไม่รู้เรื่องเลย
อืม
เรื่องศูนย์ผู้อพยพ
การเงินอาจจะมีเรื่องให้ต้องรับผิดชอบหน่อย
อืม
ศูนย์ผู้อพยพ
นะครับแต่ไม่ต้องห่วง